โอ้ฟิโลเดนดอนฮะใบด่างนะจากบ้านไร่วังพยอมฮะใบใหญ่มากๆเนี่ย ดูฝ่ามือนะเล็กเนี่ย โอ้โหถือว่าถ้ามองข้างๆก็คือ2ฝ่ามือ3ฝ่ามือฮะนะ เนี่ยความยาว ใบใหญ่เลยฮะนะสวยงาม อยู่ในกล่องมา2 วันนะ บ้านไร่วังพยอมส่งมาให้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ มีความสุขมากๆเลยได้ ไม้มาปลูกอีกแล้วนะเป็นไม้ด่างนะตระกูล น่าจะเป็นฟิโลเดนดอนนะครับใครรู้จักชื่อจริงก็บอกกันมาด้วยนะฮะ เนี่ย ถือว่าเป็นไม้ในกระแสเลยทีเดียวนะ ถือว่าไม้ด่าง ไม่ว่าจะกล้วยด่างนะฟิโลด่างโอ้โหราคาแพงทั้งนั้นแหละฮะนะ แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะ คุณหน่อยจากวัดไร่วังพยอมฮะที่ส่งมาให้น้าเล็กอีกแล้วนี่ใบใหญ่ๆเลยฮะเนี่ยแจ่มๆเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวจะได้ปลูกกันฮะนะก็ปลูกกันง่ายๆอ่ะไปดูกันฮะว่าปลูกยังไง คุณหน่อยก็ห่อมาให้อย่างดีเลยนะตรงนี้ นี่ก็มีข้อมีปล้องแล้วก็มีรากเขาด้วยนะฮะนี่ เนี่ยเขาเริ่มออกรากแล้ว เดี๋ยวน้าเล็กก็จะ ใส่ลงไปในนี้แหละนะ คือดินเนี่ยน้าเล็กเตรียมไว้ ข้างล่างเป็นกาบมะพร้าวสับนะ กาบมะพร้าวสับแล้วก็ใส่ผสมขี้วัวนะ แล้วก็เติมดินไปเพิ่มอีกนะชั้นที่3แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับอีก เนี่ยเป็นกาบมะพร้าวสับที่มัน จากมะพร้าวที่แช่น้ำนะมันก็มีความชุ่มๆอยู่ คิดว่า น่าจะโอเค เดี๋ยวเราปลูกกันเลยฮะ นี่ฮะ ก็นั้นเลยก็ปักไปเลยฮะปักลงไปในดินนะเขาก็ตั้งอยู่ได้ แล้วเราก็จะ เอาดินที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นดิน ก้ามปูผสมกับมะพร้าวสับเนี่ยใส่ลงไปเลย ง่ายๆฮะง่ายๆเราไม่ยุ่งยากหรอก ดินมันก็ค่อนข้างจะโปร่งนะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับแทรกอยู่ ก็จะทำให้ความชุ่มชื้นนะ คือพวกนี้เขาไม่ชอบแบบ ดินแน่นๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าจะต้องชุ่มชื้น เดี๋ยวน้าเล็กดูอีกทีนึงก่อนแต่งอีกทีนึงก่อน ว่าไม่ให้ยอดนี่ยอดเขาอยู่ตรงนี้ นี่ยอดอ่อนอยู่นี่ นี่กำลัง เดี๋ยวต่อไปจะมียอดแตกขึ้นตรงนี้ ให้เขาอยู่มั่นคงแล้วก็อัดดินให้แน่นนะ แล้วก็ เสริมด้วยปุ๋ยก่อนฮะเติมปุ๋ยออสโมโคสด้วย เนี่ยปลูกเสร็จแล้วก็เนี่ยใส่ปุ๋ยน้าเล็กใส่ปุ๋ยไปแล้วฮะเป็นปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็กลบด้วยดินหน่อย แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยทีนี้ ให้เขาอยู่ให้ชุ่มๆเลย แล้วเราก็จะได้ ฟิโลเดนดรอน สวยๆนะใบด่างด้วย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ พามาปลูกฟิโลเดนดรอนใบด่างที่ เป็นของฝากจากบ้านไร่วังพยอมครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะที่ให้ ไม้สวยๆมาให้น้าเล็กปลูก ก็จะดูแลอย่างดีนะ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปว่าจะงามขนาดไหน นะเล็กบอกว่าต้องงาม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 เท่านั้น ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ